ค่ะสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะก็มาตามต่อนะคะแนวทางสูตรหวยลาวพัฒนานะคะของเซียนใบ้นะคะเด่นวิ่งบนล่างนะคะ ต่องวดวันที่ยี่สิบสองนะคะตรงกับวันศุกร์ ค่ะก็มาตามต่อนะคะแนวทางนะคะสูตรหวยลาวพัฒนานะคะของของเซียนใบ้นะคะ เด่นวิ่งนะคะเด่นรองนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะของเซียนใบ้ บ่เขานะคะผู้ชมไปเข้าเลขหน้าพุ่นนะ นะคะ แนวทางงวดวันที่ยี่สิบสองนะคะตรงกับวันศุกร์นะคะ เซียนให้นะคะเด่นเก้า เด่นเก้ารองสองนะคะ นะคะในตารางมีเก้ามีสองมีแปดมีศูนย์มีสาม เลขเด่นในตารางนะคะ เก้าศูนย์นะคะเป็นตัวเด่นนะคะ เก้าศูนย์เก้าสอง รองสองนะคะก็มีสองศูนย์นะคะสองสองแปด สองศูนย์สองแปดนะคะสามตัวบน นะคะท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะชื่นชอบนะคะของเซียนใบนะคะก็ตามนะคะ ของเซียนใบกับเขาเลขเด่นมาตลอดนะคะงวดที่ผ่านมารุดนะคะ นั่นแหละนะคะ ศูนย์สองสาม ปากกาบ่ค่อยชัด สังเกตมึงชุดสี่ตัวนะคะชุดสี่ตัว ชุดสี่ตัวเซียนให้ศูนย์สาม ศูนย์สามเก้าแปด เอาปากกาคือบอก เก้าเก้า นี่เซียนทำให้ไปกลับด้วยนะคะ สามเก้าเก้าสาม ทบทวนตัวเลขนะคะของเซียนนะคะ เซียนใบเด่นเก้านะคะรองสองนะคะก็มีเก้าศูนย์เก้าสองในตารางมีเก้ามีสองมีแปดมีศูนย์มีสามนะคะร่องสองนะคะมีสองศูนย์สองแปดนะคะสามตัวบนนะคะแปดเก้าศูนย์ไม่ค่อยชัดอะ ศูนย์สองสามสามเก้าแปดนะคะ สองตัวบนสองสามเด่นสุดๆนะคะตัวนี้นะคะเด่น แปดสามศูนย์แปดนะคะชุดสี่ตัวศูนย์สามเก้าแปดนะคะตัวเบิ้ลเก้าเก้านะคะ สองตัวล่างศูนย์สาม สามเก้านะคะท่านผู้ชมก็พิจารณานะคะของเซียนใบนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะก็ใช้วิจารณญาณนะคะ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะเฮงๆปังๆนะคะกันต่องวดนะคะของเซียนใบนะคะ เด่นเก้านะคะเด่นเก้ารองสอง